ทุกคนมีทุกวันอยู่แล้ว พวกเศษอาหาร พวกขยะจากการซื้อข้าวทำกับข้าว
ไปซื้อหมูปิ้งตอนเช้าแล้วก็มีไม้ก็เป็นขยะอย่างเงี้ย
ก็อย่างเช่นเช็ดชู่กล่องอาหารโฟมอย่างนี้ครับ
อย่างเช่นกระดาษขวดพลาสติกหรือว่าเศษอาหารเศษผักผลไม้
ที่บ้านผมนี้มักจะทำอาหารกินเองที่บ้านนะฮะ ก็เลยมีเศษอาหารเยอะ ก็เลยต้องไปไว้ที่ห้องครัวหรือว่าไว้ข้างนอกครับ
ส่วนใหญ่ก็อาจจะเอาทิ้งตามปกตินั่นแหละครับแต่ว่าถ้ามันเยอะมากเกินเกินไปก็อาจจะแยกถุงไว้อย่างเงี้ยครับแต่ก็นานๆทำทีอย่างเงี้ยครับ
แต่ก็นานๆทำทีอย่างเงี้ยครับ
แต่ถ้าเป็นขยะอันตรายเราควรทิ้งในขยะแล้วให้เทศบาลกำจัดดีกว่าครับ
แต่แต่ถ้าสมมุติเป็นหัวใจนี่เราทิ้งที่ไหนครับ
ถามข้อต่อไปดีกว่าครับ
อันดับแรกนะคะก็คือเราจะแยกขยะสมมติว่าเราซื้อขนมมาเรานั่งกินในโรงอาหารให้หมดก่อนนะคะแล้วก็ก่อนขึ้นห้องก็คือต้องทิ้งขยะก่อนขึ้นห้องเพราะว่ามันจะได้ไม่เป็นแบบเอาขึ้นไปทานบนห้องแล้วแบบขี้เกียจเอาเอาลงมาทิ้งแบบนี้
นำถุงผ้าพกมาเองเวลาแบบซื้อของต่างๆก็ใช้ของตัวเองไม่ต้องใช้ถุงพลาสติกแก้วพลาสติกหรือโฟมค่ะ
แม่ค้าพ่อค้าเขาเนี่ยเราซื้อของทอดขนมมาใช่ไหมครับเขาเปลี่ยนเป็นถุงกระดาษลดถุงพลาสติกเพราะว่าการย่อยกระดาษนี้จะเร็วกว่าเนาะครับ
และโรงเรียนเราก็จะมีธนาคารขยะด้วยครับอย่างเช่นถ้าเก็บขยะมารวมๆกันไว้และไปหาธนาคารของเราธนาคารเราก็จะให้เงินครับตามจำนวนขยะที่เราชั่งมาได้ครับ
ในโรงเรียนเราจะมีกรงใส่สำหรับแยกขวดพลาสติกขวดแก้วกล่องนมเราจะแยกเป็นสองกรงครับกรงแรกคือจะเป็นของคณะสีกรงที่สองเราจะเป็นของส่วนกลางหรือคณะกรรมการครับในส่วนนี้เราจะเอาไปขายและนำไปเป็นเงินของคณะกรรมการที่สร้างงานให้กับโรงเรียนได้ครับ
อยากจะชวนเพื่อนๆลดขยะลดโลกร้อนนะครับเพราะตอนนี้ภาวะแวดล้อมเราก็ร้อนขึ้นขั้วน้ำแข็งก็ละลายทำให้สิ่งแวดล้อมประเภทต่างๆเริ่มหายไปจากโลกนี้แล้วครับเช่นหมีขาวครับ
ถ้าขยะประเภทไหนเรานำกลับมาใช้ได้เราก็นำกลับมาใช้เลยครับอาจจะดูเหมือนเป็นสิ่งที่เล็กๆนะครับแต่ถ้าขยะหนึ่งชิ้นเนี่ยต่อหนึ่งคนมันมหาศาลนะครับ
อยากให้ทุกคนช่วยกันนะครับเพราะว่าโลกนี้ ทุกวันขยะก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
เราบังคับไม่ได้แล้วครับว่า เราจะให้เขาทิ้งขยะแบบให้แยกตามแบบทุกครั้งที่ทิ้งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ ก็ถ้าเราทำได้ก็ฝากด้วยนะครับ มันจะช่วยโลกนี้ได้เยอะเลยครับ
ก็อยากจะชวนเพื่อนๆทางบ้านนะคะ มาลดขยะด้วยกันนะคะ บ้านเมืองน่าอยู่
ผู้คนน่ารัก
ถ้าเรารู้จัก
ทิ้งขยะให้ลงถังนะคะ